นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภายใต้ชื่องาน อว for Kids Skill for Future ซึ่งกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศกว่า สี่สิบ แห่ง โดยมีจุดจัดงานหลักที่กระทรวงอว ถนนโยธีกรุงเทพมหานคร ตลอดทั้งวันบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก มีเยาวชนครอบครัวและประชาชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก สะท้อนความสนใจของสังคมต่อการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และการเตรียมทักษะแห่งอนาคตให้กับเยาวชนไทย นายสุรศักดิ์เน้นย้ำถึงความสำคัญของการพัฒนาทุนมนุษย์ และการสร้างโอกาสให้กับเด็กและเยาวชนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริง ภายในงานมีกิจกรรมการเรียนรู้หลากหลายรูปแบบ ทั้งเวิร์กช็อป ทดลองวิทยาศาสตร์ นิทรรศการเทคโนโลยีและนวัตกรรม เวทีแสดงความสามารถของเด็กและเยาวชน รวมถึงกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ช่วยเสริมทักษะอย่างรอบด้าน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและทักษะแห่งอนาคตอย่างเป็นรูปธรรม